<laughs> ฉันแปะให้นะ ฮะนั่นแซนนี่ มาทำอะไรอยู่เหรอแซน สังเกตการเด็กบางคนแถวนี้น่ะ จริงด้วย ตอนนี้นายเป็นสีฟ้าแล้ว <laughs> นายต้องขยับตอนที่ฉันบอกว่าตอนนี้น่ะ นายเป็นสีฟ้าแล้ว <laughs> เธอนี่ตลกจริงๆเลยนะ แต่ว่าดวงวิญญาณของ monster น่ะมันหันกลับด้านไม่ใช่เหรอ จะว่าไปไปที่กิลบรีกันดีกว่าไหม วันนี้ฉันเลี้ยงเองนะ แซนน่ะ บอกว่าจะเลี้ยงก็ไม่เห็นจะเคยเลี้ยงสักที แถมยังชอบคิดเงินเป็นหมื่นๆด้วย ใครเอามาแปะหลังเนี่ย แล้วนี่มันสูตรอะไรกันแน่เนี่ย ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบนะคะ ก็เครดิตก็คือของคุณมาชินิชัยนะคะ นี่เป็นผลงานแรกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นผลงานการพากย์ค่ะ